Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งนะคะ จอ Android ค่ะ กับรถ Kia Canival นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว Android นะคะ ตัว แรม แปด รอม หนึ่งสองแปด ค่ะ ค่ะ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะคะ ตัวนี้การใช้งานเราก็แค่แชร์ Hotspot ให้จอนะคะ ก็สามารถเข้าหน้าแอปต่างๆได้ค่ะ
ไม่มีใครเขาตายเพียง
control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะ
รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง
โอเค
รักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเอง
เป็นเพลงได้นะคะ ที่ control พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบรอบคันมานะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบรอบคันเดิมของลูกค้าเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ค่ะ
เมื่อสวรรค์ลิขิตให้เราได้เจอกันกับเธอที่รักของฉัน
ปรับ Equalizer ได้นะคะ ตัวนี้รูดจอลงมาได้เลยค่ะปรับอี
เป็นกำลังใจ
คิว นะคะ
ให้ฉันทุกนาที
เลือกตามแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ
กว่าใคร
ลำโพงนะคะ เลือกหน้าหลังซ้ายขวาได้นะคะ เลื่อนได้เลยค่ะ
เธอไม่เคยเปลี่ยนใจจากฉัน กี่
เอฟ ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูฟรีทีวีค่ะ ช่อง สามห้าเจ็ดเก้า นะคะ กดทดลองฟรีเพื่อเข้าใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ โอเค เปลี่ยนช่องได้นะคะ เลือกช่องที่เราต้องการได้เลยค่ะ ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ Netflix นะคะ เราต้องมีบัญชีเพื่อเข้าใช้งานค่ะ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Play Store นะคะ Register อีเมลเข้าไปค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปได้เลยนะคะ Google Map ค่ะ ออนไลน์ค่ะ สั่งงานผ่านเสียงได้นะคะ นี่ค่ะ วิทยุเดิมนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันค่ะ
สุดวันที่ยี่สิบ
นี่ค่ะ
กรกฎาคมนี้ ตามที่คณะรัฐมนตรีที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก
โอเค จอเพดานเดิมนะคะ ใช้งานได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีจอเพดานเดิมมาด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ภาพก็จะแสดงลิงก์กับด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Kia Canival นะคะ สนใจติดตั้งเป็นจอ Android นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ at sign car cam Korea ค่ะ หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ